วันนี้นะคะทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นซื้อพระ1องค์แถมฟรีพระอีก1องค์นะคะซื้อเท่าไหนแถมเท่านั้นนะคะคุ้มมากๆเลยนะคะซึ่งของแถมนะคะทางร้านจะจัดเตรียมให้ลูกค้าเองนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระทอง หลวงพ่อผุด วัดพระทองจังหวัดภูเก็ต องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุข วัดมะขามเฒ่า หลังกรมหลวงชุมพร วัด ภูผานสูง จังหวัดอุบลราชธานี องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเชื่อมปี32จังหวัดชุมพร องค์นี้นะคะขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองดำ วัดคีรีนาครัตนาราม ปี 15 องค์นี้นะคะขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นแหวนหลวงพ่อจ้อย แหวนวงนี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อ พระครูวิบูลย์ สมาจารย์ วัดหนองชาติปี 2508 องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินปี 2529 องค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเจริญ รุ่นสร้างอุโบสถ วัดอรัญญิกาวาสจังหวัดอ่างทอง องค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรูประฆังเล็ก หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ปี 2554 ย้อนยุค องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหวั่น วัดคลองคูนฉลองอายุ 82 ปี ปี 2559 องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ศรีมา วัดโพชัยศรี บ้านแข่ จังหวัดยโสธร รุ่นสร้างโบสถ์ปี 2536 องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงรูปเหมือนพิมพ์จัมโบ้ ด้านหลังยันเก้ายอดหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาปี 2552 องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นเสาห้า รวยพญาไก่ องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ พิมพ์หลังอุเจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์องค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ทิมวัดผาขาวปี 2545 องค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จไกเซอร์ หลังตายาง สมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ วัด พิชย ญาติการาม องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น แหวน พรมสีหน้าหลวงพ่อกวย แหวนวงนี้นะคะขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ สมโพธิสุพรรณบัตร องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพระไพรีพินาศเมตตากรุณาวัดบวรนิเวศวิหารปี2536ซองเดิม องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสมเด็จ พระสังฆราชป๋า วัดพระเชตุพนปี2515องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง ตลอดชาติอนันตการพร้อมรูป หลวงตามหาบัว องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญร5หลวงพ่อแพ้วัดพิกุลทองเป็นเนื้อเงินลงยาเหลืองนะคะองค์นี้ขอที่800นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเบญจภาคีหลวงพ่อเขียน วัดกระทิงซองเดิม องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตจัมโบ้ฉากทองหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะคะจังหวัดสิงห์บุรี ขายตามสภาพเลยนะคะ จะแตกตามนี้เลยนะคะ องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตายันยุ่งรุ่นเสาห้าหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปี2536องค์นี้ขอที่600นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเจริญพรรุ่นแรก ที่ระลึกอายุวัฒนมงคล7รอบ หลวงพ่อวิมุตติ วัดวิมุตติยารามกรุงเทพปี2566เป็นเนื้อ 3K นะคะหรือเนื้อ3กษัตริย์นะคะ หลังลายเซ็น สวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ รุ่นขอพึ่งบุญบารมีองค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีหลังจตุคามรามเทพ องค์นี้ขอที่200นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ